ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 15 มกราคม จากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ จะมีเพียง 5 ราศีเท่านั้น ที่ถือว่าดวงการเงินจะเด่นจะดังอย่างมาก เนื่องจากวันที่ 15 มกราคม ดาวอาทิตย์มีการเคลื่อนย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ซึ่งดาวอาทิตย์จะสถิตอยู่ในราศีละประมาณ 30 วัน และไม่มีการโคจรถอยหลังเหมือนดาวอื่นๆ ดาวอาทิตย์จะเคลื่อนไปข้างหน้าและย้ายราศีไปทุกเดือน ซึ่งดาวอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟ จัดอยู่ในประเภทดาวบาปพระเคราะห์ ซึ่งจะให้ผลแน่นอน รวดเร็วและรุนแรง ซึ่งคุณสมบัติในด้านที่ดีของดาวอาทิตย์ก็คือ มีปัญญาฉลาดว่องไว เด็ดขาด ซื่อสัตย์ ชอบในการพัฒนา คิดการใหญ่ มีความคิดในด้านบวก และคุณสมบัติด้านเสียของดาวอาทิตย์ก็คือ ก้าวร้าว โมโหร้าย มีอารมณ์ฉุนเฉียว ใจเร็วด่วนได้ ขาดสติ โอ้อวดและใจร้อน ซึ่งการย้ายของดาวอาทิตย์มีผลตั้งแต่วันที่ 15 มกราคม ไปจนถึงวันที่ 13 เมษายน ซึ่งมีผลกระทบไม่มากก็น้อยกับทั้ง 12 ราศี ซึ่งแต่ละราศีก็จะพบเจอเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไป แต่ก็จะมีอยู่ 5 ราศีด้วยกัน ที่ได้รับอิทธิพลจากการย้ายของดาวอาทิตย์ ซึ่งค่อนข้างส่งผลโดยตรงกับดวงด้านการเงิน และในส่วนของโชคลาภด้วยเช่นกัน แต่การเงินในช่วงนี้ค่อนข้างเป็นการเงินที่มีเกณฑ์ที่ดี ซึ่งในทางโหราศาสตร์เรียกกันว่า 5 ราศีนี้ดวงตกในขุมสมบัติ ซึ่งจะมีข้อดีมากกว่าข้อเสียในด้านการเงิน แต่ 5 ราศีนี้ พบเจอเรื่องราวดีๆที่คล้ายๆกัน แต่ข้อเสียก็คือตัวแปรที่สำคัญ ที่ทำให้อันดับหรือลำดับนั้นมีความแตกต่าง เราจะเริ่มจากอันดับที่ 5 เป็นลำดับแรก สำหรับ 5 อันดับที่มีดวงชะตาการเงินที่ดี และมีโชคในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายนั้นก็คือ อันดับที่ 5 ราศีธนู ชาวราศีธนูเป็นเจ้าของเรือนที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาสถิต ก็จะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีธนู มีดวงชะตาที่ปรับเปลี่ยน มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งในช่วงนี้ ชาวราศีธนูมีโอกาสมีเกณฑ์ได้เงินก้อน ได้เงินที่มีจำนวนมากๆนั้น ซึ่งหากจะถามถึงโชคลาภ ชาวราศีธนูก็จะมีโชคลาภที่เกิดจากความบังเอิญเสียมากกว่า หากตั้งใจไปเสาะหาเลขดังเลขเด่น ก็มักจะไม่พบไม่เจอ แต่ชาวราศีธนูจะได้ลาภลอยจากความบังเอิญ อาจจะได้จากการที่พี่ป้าน้าอาหรือลูกหลาน บอกเป็นคำใบ้ หรือชี้นำให้ชาวราศีธนูพบเจอโชคลาภ อีกอย่างหนึ่งที่จะทำเงินให้กับชาวราศีธนูนั้นก็คือ การทำงาน ซึ่งงานต่างๆที่เคยติดขัดในช่วงนี้ งานต่างๆก็จะผ่านพ้นอุปสรรคและทำเงินให้กับชาวราศีธนูได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ขอให้ชาวราศีธนู ระวังความใจร้อนของตัวเอง อาจจะทำให้งานที่กำลังจะสำเร็จ เกิดการเสียหายจากความใจร้อนของตัวเอง ซึ่งดวงชะตาของชาวราศีธนูจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 5 อันดับที่ 4 ราศีพฤษภ ซึ่งในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้าย ดวงชะตาการเงินของชาวราศีพฤษภได้รับผลพวงได้รับอิทธิพลทันที แนวโน้มการเงินของชาวราศีพฤษภนั้น จะมีการเงินที่เพิ่มขึ้น อาจจะได้เงินมาจากงานที่เคยทำไว้ เริ่มออกดอกออกผล เริ่มทำให้ชาวราศีพฤษภมองเห็นกำไร แต่ที่ดูโดดเด่นที่จะทำให้การเงินงอกเงยนั้น ก็คงจะหนีไม่พ้นโชคลาภในช่วงนี้ ซึ่งชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์จะได้ลาภลอย มีโอกาสได้โชคใหญ่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวของชาวราศีพฤษภ จะนำพาจะดลจิตดลใจให้ชาวราศีพฤษภมองเห็นโชคลาภที่ไม่อยู่ไกลตัวของชาวราศีพฤษภแต่หากชาวราศีพฤษภได้โชคลาภได้รางวัลจากการเสี่ยงโชค ชาวราศีพฤษภอาจจะไม่ได้ใช้เงินในช่วงนี้ เพราะจะมีรายจ่ายหรือมีหนี้สินต่างๆที่เข้าแถวรอชาวราศีพฤษภอยู่ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ชาวราศีพฤษภไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ ชาวราศีพฤษภจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 4 อันดับที่ 3 ราศีตุล การที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสถิตในราศีธนูนั้น ชาวราศีตุลก็ได้รับอิทธิพลในทางการเงินอย่างจัง การเงินของชาวราศีตุลจะดีวันดีคืน หากเป็นการทำงานไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนๆ ค้าขาย ทำงานประจำ หรือธุรกิจต่างๆ ชาวราศีตุลจะมีเงินที่แข็งแรงขึ้น เรียกได้ว่าอยากได้อะไรก็ได้ อยากได้อะไรก็ซื้อ ซึ่งก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคน นอกจากการเงินที่แข็งแรงแล้ว ยังมีเรื่องโชคลาภที่มีชะตาที่โดดเด่นขึ้นมาด้วยเช่นกัน มีโอกาสได้ลาภลอย มีโอกาสประสบความสำเร็จในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีเกณฑ์มีโอกาสถูกรางวัล แต่ชาวราศีตุลระวังการขาดสติ ระวังอารมณ์ในช่วงนั้นจะทำให้เกิดปัญหา ระวังเกิดความเดือดร้อน ซึ่งจะทำให้ชาวราศีตุลปวดหัวในภายหลังได้ นอกจากงานและโชคลาภที่ดีแล้วนั้น ชาวราศีตุลมีโอกาสได้เงินที่เคยให้ใครหยิบยืมไปในครั้งอดีต มีโอกาสได้คืนในเร็วๆวันนี้ ชาวราศีตุลจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 3 อันดับที่ 2 ราศีกุม ชาวราศีกุมในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้าย ดวงชะตาของชาวราศีกุมถือว่าดูดีดูโดดเด่นขึ้นมามากเลยทีเดียว หากเป็นหน้าที่การงาน คนที่รองานหรือคนที่กำลังมองหางานอยู่ โชคอย่างแรกก็คือ มีโอกาสได้งาน หรือมีโอกาสเริ่มงานใหม่สูงเลยทีเดียว หรือบางท่านที่เคยลงทุนอะไรไว้ หรือเคยค้าขายแล้ว เงินทุนจมอยู่ในสิ่งของในช่วงนี้ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้น จะเริ่มขายเปลี่ยนถ่ายสินค้าได้ จะได้เงินทุนกลับคืนมา ไม่ว่าอะไรที่ติดดอยติดลมในเร็วๆนี้ จะสามารถได้เงินทุนกลับคืนมา ในส่วนของการเสี่ยงดวง ชาวราศีกุมก็มีโอกาสสูง มีโอกาสที่ดีที่จะประสบความสำเร็จในการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย ถือว่าอยู่ในช่วงที่เรียกกันว่าดวงขึ้น ซึ่งหากชาวราศีกุมหมั่นทำบุญทำทาน ก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นในหลายๆด้าน รวมทั้งด้านโชคลาภด้วย แต่หากชาวราศีกุมท่านใดที่ไม่ค่อยทำบุญทำทาน ก็ค่อนข้างจะพบเจอกับโชคลาภยากนิดนึง เพราะราศีกุมมีเทวดานางฟ้าคุ้มครองอยู่ ซึ่งเทวดานางฟ้าประจำราศีนั้น ชอบการทำบุญทำทานเป็นอย่างมาก ราศีกุมจึงถูกจัดให้อยู่ในอันดับที่ 2 อันดับที่ 1 ราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์คือราศีที่ได้รับอิทธิพลจากการที่ดาวอาทิตย์ย้าย และมีดวงชะตาที่ดีขึ้นทุกด้าน เรียกได้ว่าดียกแผง ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานหรือแม้แต่โชคลาภ ชาวราศีสิงห์ถือว่าเข้าเป้าที่สุด หากมีรายจ่ายเกิดขึ้นจากในส่วนต่างๆ ก็จะมีรายรับหรือรายได้ ที่แย่งกันวิ่งเข้ากระเป๋าของชาวราศีสิงห์อย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ ซึ่งชาวราศีสิงห์มีโอกาสที่ดีในการวางแผนการเงินในช่วงนี้ เก็บได้ให้เก็บ รีบสร้างความมั่นคง และวางรากฐานให้กับตัวเอง ซึ่งหากผ่านพ้นในช่วงที่ดวงชะตาอยู่ในจุดที่สูงสุดไปแล้ว ชาวราศีสิงห์จะได้ไม่เดือดร้อน เพราะมีการวางแผนทางด้านการเงินไว้ ชาวราศีสิงห์จึงถูกจัด ให้อยู่ในอันดับที่1ซึ่งการทำนายการจัดอันดับดวงชะตาอ้างอิงจากตำราของทางช่องคืนวันโกนเท่านั้น ทั้งหมดเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบ หากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน ซึ่งทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆ หรือทุกครั้งที่เราอัปเดตคลิปใหม่ๆนั้น จะได้แจ้งเตือน ในมือถือของท่าน ได้ทันที แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ